สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมนะ พี่เอก วี เอ เอช เอ ห้าห้า นั่นเอง วันนี้พี่เอกจะเข้ามาเล่นเกมที่น้องๆ หลายคนก็ขอมาเหมือนกันนะครับ ว่าลองเล่นเกมนี้ดูพี่มันสนุกมากเลยก็คือ All Star Tower Defense เกมของเรานักสู้ อืม เอาจริงๆนะ พี่เอกไม่ได้เล่นเกมประเภทนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมวางแผนกลยุทธ์นะครับ รู้สึกว่าขั้นแรกเนี่ยน้องๆเขาบอกว่าหลังจากรับตัวละครเกิดใหม่แล้วนะ ให้เราเข้ามาที่ยานฟรีเซอร์ใช่ไหมครับ อันนี้เนาะในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าไปในยาน อ้าว เข้าไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใส่ตัวละครก่อนใช่ไหม โอเค <laughs> ไม่เล่นนานจริงๆเลยนะครับ เกมประเภทนี้ต้องขออภัยด้วย อาจจะแบบติดขัดเคอะเขินไปสักเล็กน้อย กดติดตั้งลงไปก่อน นี่โกคูแล้วก็นารูโตะนะครับ ใส่แล้วสองตัว จากนั้นก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะ ก็จะมีอันนี้ให้เลือกคือเป็นน่าจะเป็น map นะ เป็นด่าน ในด่านก็จะมี stage อีกนะครับ ประมาณน่าจะแปด stage มั้ง แปดหรือหกไม่รู้ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็กดเริ่มนะครับ ระหว่างนี้เขาก็จะไป gen map ขึ้นมาให้นะครับ เกมเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนยังไง วางแผนยังไง เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันว่ามันวางแผนยังไงนะ น้องๆหลายคนอาจจะงงนะครับ กับเกมประเภทนี้ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบเล่นมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้คนที่เข้าเล่นอยู่นี่ก็อยู่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะบางวันนะครับ เอาละเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องทำการวางตัวละครที่คิดว่าจำเป็นลงไปนะครับ พี่เอกเลือกเป็นนารูโตะก่อนนะ เพราะว่าดูเหมือนจะตีใกล้นะครับ ส่วนข้างบนก็เลือกเป็นแบบปกตินะ เพราะว่าพี่เอกไม่เคยเล่นนะครับ นี่ ลักษณะเกมนะครับก็คือเราจะต้องป้องกันฐาน รู้สึกคุ้นๆไหม เหมือนเกมอะไรเนี่ย พวกแพนซอมบี้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าฐานเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่ามีทางเดินอะงอไปงอมาแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับน้องๆที่ไม่เคยเล่นแล้วอยากจะทดลองเล่นก็สามารถเล่นไปพร้อมๆกันกับพี่เอกได้เลยนะ นี่เขาก็จะปล่อยศัตรูออกมานะครับ ฝั่งตรงข้าม เราก็จะคอยกำจัดศัตรูตามจุดที่เราวางนะครับ ตัวละครที่เราเอาไปวางอ่ะไม่สามารถขยับไปตรงนู้นหรือตรงนี้ได้นะครับ แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นวงนะครับ วงที่เวลาที่เราโจมตีอ่ะมันจะเล็กๆนะครับอ่าอย่างตัวนี้จะเป็นตัวยืนยิงด้านบนอ่าเดี๋ยวยิงด้านบนแบบนี้เนาะ ส่วนเรื่องคำศัพท์ในการเล่นเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีประเภท ground นะครับ ground ก็คือยืนได้บนพื้นนะครับ จะยิงตัวที่อยู่บนพื้นเท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เรียกว่า แอร์นะครับ แอร์ก็คือตัวเนี้ย อย่างโกคูเนี่ยก็จะยิงจากด้านบนนะครับ รอยิงจากด้านบนนี่ออกมาแล้วเทพอ่ะ ดูมันเป็นแท่งๆไงไม่รู้เนาะ เออเนี่ยยืนยิงจากด้านบนอย่างเดียวนะครับ พลังก็จะยิงออกไปเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบนะ เดี๋ยวพี่ขอศึกษาก่อนนะ อันนี้แค่มาทดลองเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นช่วงเล่นไปพร้อมกันแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้ามาเล่นแล้วก็ศึกษาแล้วก็เล่นตามพี่เอกได้ ส่วนใครที่รู้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกรายละเอียดให้พี่เอกด้วยเนาะ เอาละเดี๋ยวเราจะตอกเลยนะกันนะครับ ตอนนี้พี่เอกวางนารูโตะไปสองตัวแล้ว แล้วก็ก็จะมีศัตรูออกมาจากฐานเรื่อยๆนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าศัตรูออกมาจากฐานครบหมดแล้ว จะเห็นด้านบนนะครับ มันจะมีเขียนว่ารอบที่ สามทับสิบห้า ใช่ไหม ก็คือศัตรูจะออกมาเนี่ยครับ เราเรียกอันนี้ว่า wave นะครับ อันนี้สำคัญเนาะ wave ก็คือต่อรอบนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ สามทับสิบห้า ก็คือ wave ที่สามแล้ว นะครับ หรือว่ารอบที่สามแล้วนั่นเอง ศัตรูที่เรากำจัดเนี่ยจะต้องกำจัดให้ครบทั้งหมด สิบห้า wave หรือว่า สิบห้ารอบนะครับ ก็จะผ่านแล้วแหละ ตอนนี้พี่เอกก็ต้องเร่งวางตัวนารูโตะไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นนะ อืม โอเค ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า นี่ไงมันจะมีวงเห็นไหมครับ เวลาเราคลิกไปที่ตัวจะมีวงนะครับ แล้วก็ตอนนี้พลังโจมตีมันมีอยู่น้อยเนาะ แต่เราสามารถที่จะอัพขั้นได้นะครับ ขอบอกว่าให้กดตรงนี้ครับ อัพขั้น พอกดอัพแล้วพลังทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้น นี่จากสิบเป็นสิบสาม เอ้ย ได้นิดเดียวเอง แต่ว่าก็จะโจมตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับ เราก็อัพไปหลายตัวก็จะได้เยอะขึ้นเนาะ เกมนี้คือเอาตัวเดียวไปลงไม่ได้นะครับ ยกเว้นตัวนั้นมันแข็งแกร่งมากๆ ก็ถึงจะลงได้นะครับ ตอนแรกๆนี่ก็จะได้ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวหัดเล่นตัวเริ่มเล่นก็จะแค่พอผ่านด่านได้ละมั้งนะ แล้วก็สามารถเล่นได้สูงสุดน่าจะสี่คนนะครับ ที่พี่เอกเคยเห็น ก็คือเข้าไปเล่นได้สี่คน แต่ตอนนี้พี่เอกขอเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าไม่อยากเป็นไปเป็นตัวถ่วงให้ใครเนาะ เอาละ เดี๋ยวขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆทุกคน ไม่รู้ว่าตัวละครยังไม่แข็งแกร่งพอหรือว่า <laughs> ฝีมือของพี่เอกมันแย่นะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยดูดิ จะสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ออกมาเวฟแบบรัวๆเลย นี่พี่เอกก็อัพเต็มแล้วนะเนี่ย ดูดิ อีกนิดนึงก็จะเต็มอยู่แล้วอ่ะ ใช้ตังค์เยอะด้วยนะครับ บริหารเงินไม่เป็นนะ ตอนนี้โห <laughs> มันไหลออกมาอีกแล้ว สงสัยตานี้จะแย่แน่เลย ถ้าศัตรูไปถึงฐานของเราได้เมื่อไหร่นะครับ เป็นอันว่าจบ นี่ไง สู้ไม่ไหวแล้วทุกคน ได้แค่สิบเวฟเองนะครับ ว้า แพ้เลยตานี้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแพ้เราก็น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรบ้างเนาะ เพราะว่าเราเล่นมาต้องสิบเวฟแน่ นี่จบแล้ว เดี๋ยวไปรอสรุปข้างนอกนะครับ เอาละทุกคนพี่เอกได้เลเวลมาเป็นสองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นมีน้องคนหนึ่งพี่เอกจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่สำหรับ summon นะหรือว่าเป็นที่สำหรับเรียกตัวละครเจ๋งๆออกมานะครับ เราสามารถเอาเพชรนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยไป summon ตัวละครได้นะครับ จากตรงนี้นะ แล้วก็กด summon ตรงนี้นะครับ summon ก็คือการเรียกออกมานั่นเอง ห้าสิบเพชร <laughs> เสียดายตังค์อ่ะ ห้าสิบเพชรเอาปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ ตังค์เราแบบยังนิดน้อยกระจ้อยลอยนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่เอกขอออกไปตรงนี้ก่อนนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าโค้ดนะครับโค้ดโค้ดเราสามารถก๊อปโค้ดมาใส่ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นตัวโค้ดตัวใหญ่ๆเอาไว้ให้นะครับ นี่เอามาใส่ตรงไหนมาใส่ตรงนี้ นี่โค้ดโค้ดแน่เกม Roblox มีเกือบทุกเกมนะครับ ที่เป็นเกมแบบดังๆเนอะเขาจะใส่โค้ดไว้ให้ ไว้ช่วยผู้เล่นมือใหม่นะครับ แล้วก็ Copy โค้ดมานะครับ หรือพิมพ์เอาก็ได้ครับ แล้วก็เอามาวาง เดี๋ยวพี่จะทำไว้ให้ Copy ด้านล่างด้วยนะ ตรงคำอธิบายคลิปนะครับ เป็นของเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับ อันนี้เนาะ เฮ้ย ได้ตัวอะไรมาด้วยทุกคน เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะเอาตัวนี้ไปใช้นะครับ ท่าทางจะเก่งมากด้วยนะ เป็นสีลุ้งๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโค้ดสุดท้ายเนาะ เอ่อ เราก็จะ Copy แล้วก็ไปใส่นะครับ แบบนี้ ปั๊บ อ่า แล้วก็กลับไปใหม่นะครับ แล้วก็มาใส่ วาง อาโชเดะ <laughs> ได้ผีน้อยน่ารักมา ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ถอนการติดตั้งก่อนนะครับ ถอนการติดตั้งไป แล้วก็ขอดูหน่อยซิ ตัวที่ได้มาเอาใส่ยังไงเนี่ย ลืม อันนี้ emote ไม่ใช่ ต้องตรงนี้ อ่า นี่ โอ้โห ทำไมผีน้อยดูเก่งจังเลยครับ พี่เอกว่ามัน มันไม่น่าจะเก่งนะ เฮ้ย พลังโจมตีสามร้อยแน่ พลัง พลังเยอะนะเนี่ย แต่ว่าพี่เอกกับตัวนี้ไปดีกว่า โห นี่นี่ มันไม่น่าไปสู้นะผี เดี๋ยวพี่เอกเอาตัวนี้ไปดีกว่า ดูดิพลังโจมตีมันเยอะแท้อะ เยอะแบบผิดปกติอะ แล้วดูดิพวกนี้เพิ่งจะสามสิบห้าเองอะ อืม ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในแล้วกันนะครับ ตัดสินใจลำบากว่าจะเอาตัวไหน นี่ทุกคนเราจะมาแก้มือแหละวันนี้ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงนะครับ เป็นตัวแรกเลย ตังคือหมดเลยนะ ห้าร้อย ต้องบริหารเงินให้เป็นนะครับ ไม่งั้นหมดเลยนะ นี่เพจกันลงไว้ก่อนเลยตรงนี้ โอ้ยยิงไกลด้วยทุกคน เอาปกติก่อน ไม่กล้าเอายากนะครับ กลัวจะแพ้ ไม่รู้ยากนี่พลังขึ้นเท่าไหร่เหมือนกันนะ ตอนนี้พลังโจมตี หนึ่งร้อย ครับ พี่เอกคิดว่าน่าจะจัดการได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดก็ไม่แพงมากนะ ต้องลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ตัวมันคือตัวอะไรอ่ะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้ที นะ ดูเท่ๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ มีพลังแบบเป็นสีชมพูนะครับ มันจะเหมือนโกคูหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ย หู แรงจัด ทุกคนดูท่าดิ อ้าว คือทำไมมันยิงไปข้างหลังอะ แปลกดีนะครับ แต่ว่า เฮ้ย ทุกตัวแบบโดนแล้วก็ตายไปเลยอะ คือแรงมากอะ คือพลังแต่ละตัวมันออกมา สามสิบ ใช่ป่ะ ไอตัวนี้โจมตีร้อยหนึ่งก็เท่ากับว่าถ้ามาสามตัวก็คือหายไปสามตัวเลย เจ๋งมากเลยทุกคน เดี๋ยวพี่เอกลองฝึกเล่นดูก่อนนะ มันน่าจะสนุกนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้เวลาเยอะ ลองเอาตัวนี้ลงด้วย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย มันเหมือนผีเลยอะ แต่ว่าตัง ลงก็น่าเสียดายนะ ลองลงดูที่มันทำอะไรได้นะครับ ไม่ได้ทำอ่ะ ตัวนี้มันโจมตีไกลกว่าดูดิ <laughs> ออกมาก็ตายแล้ว ตัวนี้จะได้ทำอะไรเนี่ย แต่พลังเขาต้องโจมตีตั้งห้าร้อยเลยนะ ใครรู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรช่วยคอมเมนต์บอกพี่เอกหน่อยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนชนะเลยดิ คืออยากจะบอกเลยนะครับว่าตัวเดียวเอาอยู่เลยอะ่ะ คือมันเป็นตัวที่แบบเอามาช่วยผู้เล่นใหม่จริงๆ ตัวอื่นเนี่ยพี่เอกถอดออกไปหมดแล้วนะ ตอนนี้แล้วก็อัพตัวนี้ให้เต็มตัวเดียวเลยนะครับ คือด่านแรกเนี่ยน้องๆที่มาเริ่มเล่นใหม่เหมือนพี่เอกอะนะ เอาตัวนี้มาเลยนะครับ ตัวเดียวอยู่เลยนะ แล้วก็เอาวางในตำแหน่งที่ดีๆหน่อย แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับ วางตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้เขายิงไปเรื่อยๆนะครับ ครบ สิบห้า เวฟแน่นอนครับ อันเนี้ยพี่เอกบอกไว้เลยว่าคือยิงแรงมากอะพลังรวมตอนนี้แค่เลเวลหนึ่งนะ ที่พี่เอกเอาเข้ามาเล่นน่ะ มันก็ล่อเข้าไปต้อง สี่พัน กว่าแล้วอะ ไม่รู้จะมีตัวไหนแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูหัวหน้าหน่อยที่เป็นบอสเนาะ ว่าเขาจะแรงพอที่เราจะยิงแล้วไม่ตายในทีเดียวไหม เพราะตอนนี้ออกมาเห็นหน้ากันประมาณ สาม วิแล้วก็ไปเกิดใหม่ เพราะว่าตัวนี้มันจะยิงที่ สี่ วินะครับ สี่ วิมันจะลุกขึ้นไปแล้วก็ยิงหนึ่งลูก เนี่ยตูม โห เราชอบมากเลยอะ ดูพลังดิ มีหินกระเด็นด้วย คือทุกคนเราเราว่างจัด <laughs> เราว่างจัดมากเลยนะตอนเนี้ย เราก็เลยใส่ไปเลย สี่ห้า ตัว แล้วก็พยายามอัปเกรดแต่ละตัวให้มันเต็มนะ พลังโจมตีแบบรุนแรงมาก ตอนนี้รวมกันก็กี่ตัวเนี่ย น่าจะพลังโจมตีเกิน สามหมื่น เลยนะในรอบเดียว คิดว่าตัวอะไรออกมาก็คงตายหมดแล้วแหละตอนเนี้ย ดูดิ แม่เป็นการเล่นที่แบบสบายใจมาก ตอนแรกเข้ามายังแพ้อยู่เลยอะ ว้าว ตอนนี้ก็อีกตัวนี้ก็จะอีกขั้นหนึ่งก็จะครบแล้วนะ ตูม อือหือ เหมือน เหมือนขี้โกงอ่ะทุกคน นะ คือถ้ามีตัวนี้อยู่นี่คือสบายเลยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ถึงด่านที่เท่าไหร่เนาะ โอ้ยนี่ไงชนะแล้ว level up ด้วยทุกคน อัพทุกตัวเลย โว้ว เฮ้ยได้ตัวอะไรมาด้วย สีแดง เป็นแบบ ultra rare ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวออกไปเจอกันข้างนอกนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้จะไปฝึกปือฝีมือ เอามาให้ดูกันอีกนะครับ บ๊ายบายจ้า